ชอบก็จีบเลยเซ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนเอ้า เอาในขอเสียงกรี๊ดให้พร้อมกันหน่อยล่ะ โอ้โห โอ้ yeah มองเธอได้แต่มองไม่รู้ทำทำไมมันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ให้ตาไปกระทบคนดี ผู้ชายที่อาจจะสงสารอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง หากวันทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three พร้อมกันชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน โอ้ โอ้ yeah สวัสดีครับ เอาขอเสียงกับแดนเซอร์ของลินด้วยฮะ เออ โอ้โห นี่ใส่แว่นดำมาเลยนะฮะยิ่งยิ่งกว่าลินอีกนะจริงๆแล้วเนี่ย เป็นไรครับอายุเยอะแล้วแพ้แสงอย่างนี้เหรอไม่ใช่เอาขอเสียงกับแดนเซอร์ของลินด้วยฮะ นานๆได้มาทีใช่ไหมเออหลังๆเนี่ยออกงานคนเดียวเลยนะครับไม่มีแดนเซอร์มาด้วยเลยนะครับวันนี้ดีใจมากนะครับมีแดนเซอร์ของลิศมาด้วยนะครับเนาะคิดถึงแดนเซอร์ลิศไหม แล้วคิดถึงลิศไหมฮะ คิดถึงแค่ไหนฮะ
นะนะครับก็วันนี้นะครับก็พบเจอกับริทนะครับ ทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับทั้งข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ไกลๆใกล้ๆนะครับ ทุกคนเลยนะครับโอ้โหโหท่วมท้นมากข้างหลังนะครับ สวัสดีครับข้างหลังอ่าย้ายมาดูข้างหน้าได้นะครับ ทุกคน <laughs> นะฮะเออนะครับก็วันนี้นะครับอยู่กันที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนนะครับ ก็อยู่กันที่งานเทศกาลเที่ยวงานวัดนะฮะ